สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษครับ มาดูกันครับว่าสัญญาณข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆ ที่กำลังเดินทางเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ จากนี้นะครับอีก สาม เดือนนะครับ หรือ หก เดือน หรือจากที่คุณมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้อ่าเมื่อไหร่ตอนไหนก็ตามนะครับ ก็ลองมาดูกันว่าสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆนั้นเนี่ย เป็นอะไรนะครับ ก็ผมจะใช้ไพ่ผสมกันเนาะทั้งไพ่ Oracle ทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ใช้ไพ่จิตเดิมแท้ที่เป็นไพ่ไทยนะครับ ก็ลองมาดูกัน เดี๋ยวลองมาดูกันก่อนดีกว่าว่า สัญญาณนะครับที่อาจจะเป็นธีมพลังงานของข่าวดีนั้นเนี่ย ที่เข้ามาเป็นอย่างไร สัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆที่กำลังอยู่บนเส้นทางของคุณ หรือคุณกำลังไปอยู่บนเส้นทางนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษ ว้าว มี cleansing water ครับ purification activates vibrant life force ครับ ถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีคืออะไร คือสัญญาณที่คุณเติบโตขึ้น ไพ่ใบนี้คือ cleansing water คือการกลับมาอยู่กับตัวเอง คือการกลับมาเห็นถึง ถ้าถามผมเนาะในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่ามันคือสัญญาณที่คุณอะรู้ว่าตัวคุณเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดสิ่งดีๆ คุณรู้ว่าคลื่นความถี่ของคุณทั้งหมดนะครับ ทุกสิ่งที่คุณกระทำคิดพูด หรือแค่รู้สึกมันเป็นพลังงานหมดเลย ในไพ่ใบนี้เนี่ยสัญญาณข่าวดีคือคุณได้ชำระล้างสิ่งลบๆออกไป คุณได้ชำระล้างพลังงานลบๆออกไป คุณได้อยู่กับตัวเอง คุณได้ connect กับตัวเอง คุณได้เหมือน activate นะครับ activate คือการเปิดหรือการปลุกหรือทำพลังงานของคุณให้สดให้ใหม่นะครับ vibrant นะครับหรือ vibration เนี่ยมันคือคลื่นความถี่กฎแรงดึงดูดนะครับหรือกฎแห่งการสั่นสะเทือนนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลต่อคุณ ดังนั้นเนี่ยสัญญาณข่าวดีที่กำลังเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณผมเชื่อว่าคือการที่คุณ รับรู้ครับว่าเมื่อคุณอยู่ในพลังงานลบมากจนเกินไป หรืออยู่กับผู้คนลบมากจนเกินไป หรือเสพสิ่งลบๆมากจนเกินไปอ่ะมันทำให้ชีวิตของคุณจมอยู่กับสิ่งนั้น แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณตระหนักรู้คุณ awareness นะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างทุกการกระทำของคุณมันมันมันเป็นพลังงานและมันสะท้อนสิ่งที่มันจะเข้ามา คุณก็คือชำระล้าง ดังนั้นในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า คือการที่คุณเจอเรื่องราวต่างๆมาแหละ เจอ เหตุการณ์สถานการณ์ เจอบททดสอบ เจอความยากในชีวิต เจอพลังงานลบๆ มันอาจจะเกิดจากสถานการณ์ภายนอกหรือเกิดจากสถานการณ์ภายในหรือตัวคุณเองอะแต่สิ่งนี้คือสัญญาณที่ดีว่า คุณ จะ control ชีวิตของคุณได้ คุณจะควบคุมชีวิตของคุณได้นะครับ สัญญาณนะครับ ข่าวดีสิ่งดีๆ ที่กำลังเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ Passion and Pleasure ครับ Savor your life ไพ่ใบนี้คือการเฉลิมฉลอง Passion and Pleasure คือแรงบันดาลใจ แรงดลจิตดลใจ หรือความสุขในการใช้ชีวิต ไพ่ใบนี้ ถ้าคุณดูเนาะเหมือนคนกำลังแบบเต้นรำรอบกองไฟครับ คือรสชาติหรือการลิ้มรสความหอมหวานหรือความสวยงามของชีวิต ถ้าถามว่าสัญญาณข่าวดีคืออะไร คุณอาจจะได้เฉลิมฉลองนะครับ หรือจัดงานเลี้ยงงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานปาร์ตี้ เกี่ยวกับ ของขวัญที่คุณได้รับ เกี่ยวกับสิ่งดีๆที่คุณได้รับนะครับ หรือเป็นในเรื่องราวของคุณได้ผ่อนคลายชีวิต คุณได้รู้จังหวะชีวิตของตัวคุณ มันเป็นจังหวะของการเติบโต มันเป็นจังหวะของความสุขที่มันเข้ามาครับ สัญญาณข่าวดีครับที่กำลังเข้ามาในเส้นทางคุณ Wandering Path ครับ Wandering Path นะครับ Enjoy the journey ถ้าถามว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ไหม ผมต้องตอบว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ บางคนกำลังเขาเรียกว่าฝึกฝนตัวเองอยู่ครับ ที่จะให้กลับมาอยู่ในเส้นทางของจิตวิญญาณของคุณ หรือบางคนกำลังค้นหาตัวเองอยู่ คุณอยู่บนเส้นทางที่ใช่ของคุณแล้วอะแต่คุณแค่เนี่ยมาจัดการเขาเรียกว่า มาเหมือนมาต้องปรับจูนพลังงานของตัวเองใหม่ พลังงานของคุณอาจจะดาวไปช่วงนึงหรือคุณอาจจะละเลยนะครับ ในเรื่องของการฝึกจิตวิญญาณในเรื่องของความสงบไป แต่เหมือน สิ่งดีๆ สัญญาณข่าวดีเหล่านี้ที่มันเข้ามามันทำให้คุณเนี่ยกลับมาสู่เส้นทางเหมือนเดิม หรือบางคนมันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเส้นทางเป็นการเดินทางนะครับ เข้ามาก็ได้ หรือเป็นการเขาเรียกไปผจญภัยอีกครั้งหนึ่งก็ได้ Enjoy the journey สนุกกับการเดินทาง สนุกกับการค้นหาตัวเอง นั่นแสดงว่าอะไร มันอาจจะเป็นสัญญาณข่าวดีของการเปิดออกถึงโอกาสที่จะเข้ามา โอกาสที่คุณอาจจะได้ เดินทางในระยะสั้นๆ เดินทางในระยะใกล้ เดินทางในระยะยาว หรือโอกาสสัญญาณข่าวดีคือคุณจะได้ไปอยู่บนเส้นทางที่แท้จริงของตัวคุณ อาจจะไปเจอกับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่แบบเฮ้ยนี่แหละที่คุณกำลังต้องการ คือไลฟ์สไตล์ที่ใช่สำหรับเราอะอยู่ๆมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรอก หรือเราคิดแล้วเราไม่กระทำมันไม่เกิดขึ้นครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้สำหรับผมเองผมตอนที่ผมจะตัดสินใจลาออกเนาะผมก็ลองลองเห็นภาพตัวเองลองตั้งคำถามกับตัวเองว่าอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยเราจะอยู่ในงานแบบไหน ผมก็เห็นภาพตัวเองแบบ ไปนอน <laughs> ไปนอนอยู่ทะเลไปใช้ชีวิตแบบชิลๆมันมีความคิดขึ้นมาว่าอยู่ที่ไหนก็ทำเงินได้อะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเราอยากอยู่ที่ไหนเราทำเงินได้แต่ถ้าเรายังเป็นพนักงานประจำเข้างานเจ็ดโมงเลิกงานสี่โมงหรือผมทำงานในห้างเนาะเข้างาน บ่ายโมงเลิกงานสี่ทุ่ม ฉันไม่สามารถมี ชีวิตอิสระหรืออยู่ที่ไหนก็ทำงานได้แน่หรือทำเงินได้แน่นะครับดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจ ออกมาโดยโดยวางแผนแบบละเอียดมากๆ แต่ถามว่าพอตัดสินใจออกมาคิดแล้วว่าตอนนั้นจะทำอะไรไปทำจริงๆนะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์แบบนี้ ก็แบบเหมือนมันก็เป็นความบังเอิญที่ทำให้ผมเจอแบบ ช่องเจอไพ่อะไรแบบเนี้ยนะครับมันมันเป็นเหมือนจังหวะมากกว่า ผมรู้สึกว่าผมโชคดีที่ผมเจอจังหวะ นั้นพอดีมันเป็นเหมือนจุดเปลี่ยน turning point อะครับของตัวเองเหมือนกัน ถามว่ากังวลไหมกังวลแล้วผมก็ ฝึกจิตวิญญาณมานะตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ ลองมาดูกันนะครับ สัญญาณข่าวดีสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ ชาวลัคนาราศีเมษครับ Four of Air ครับ Time to rest or take a vacation. Allow more time before making a decision. Meditation may provide answer ครับ Four of Air คือไพ่น้อง message ชัดเจนมาก มันถึงเวลาของการพักผ่อนเนี่ย cleansing water ผมไม่รู้แหละว่าสำหรับชาวราศีเมษคุณเจอสถานการณ์อะไรมา คุณกำลังกังวลเรื่องอะไร กังวลกับอนาคต กังวลกับเส้นทาง กังวลกับเป้าหมาย กังวลกับความฝัน กังวลกับไอเดีย กังวลกับชีวิต กังวลกับเงิน กังวลเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง panic panic ไปซะหมดนะครับ ต้องบอกว่าไพ่ใบนี้เนี่ย สัญญาณข่าวดีคือผมรู้สึกว่า ในกฎแรงดึงดูดหรือกฎการสั่นสะเทือน สิ่งที่เราปรารถนา เราต้องเชื่อ ว่าเราจะได้มัน แต่ความเชื่อเนี้ยมันไม่ใช่เป็นความเชื่อในกฎจักรวาล หรือความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่มันคือความเชื่อ ว่าคุณสามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้ คุณสามารถที่จะกระทำคิดลงมือ หรือ พาตัวเองไปถึงตรงนั้นได้ ดังนั้นเนี่ย ไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้เลยบางคนเนาะ สัญญาณข่าวดีเลยคือ ไปพักผ่อน ไปพักร้อนนะครับ ไปท่องเที่ยว ไปเดินทาง ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือกเส้นทางการเดินทางใหม่ของคุณอะ Allow more time before making a decision คือให้เวลากับตัวเองสักนิดก่อนที่คุณจะตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างลงไป มันก็คือการตัดสินใจอย่างรู้ตัวทั่วพร้อมในสถานการณ์ชีวิตของคุณนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่คือสัญญาณอะไรสัญญาณของการปล่อยวางครับ Four of Air คือสัญญาณของการปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยวางชีวิต ปล่อยวางความคาดหวัง ปล่อยวางความกังวล ปล่อยวางการควบคุมสิ่งต่างๆ แต่ปล่อยให้ มันไหลไปตามกระแสธารของการนำทางในพลังงานของคุณ หน้าที่ของคุณคือแค่ cleansing ครับ เคลียร์พลังงาน ดูรู้ตัวทั่วพร้อม ความคิดอารมณ์การกระทำของคุณให้อยู่ในพลังงานที่ดีแค่นั้นเลย หน้าที่ของเรามีแค่นั้นครับ ฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิเพื่ออะไร เพื่อให้คุณรับรู้ถึง ความสงบ เมื่อเกิดความสงบคุณจะเกิดปัญญา ความสงบมันทำให้คุณ มันทำให้เสียงภายในของคุณหรือ inner voice ของคุณอ่ะมันดังชัดเจนในการตัดสินใจหรือในการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่มันสำคัญหรือมันจำเป็นในชีวิตของคุณ มาดูกันนะครับว่าสัญญาณข่าวดีที่กำลังเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณครับ Ten of Air Transformation ครับ ดูชาวราศีเมษ Energy สำหรับบางคนเนี่ยดู ดูเป็น Energy ของความเครียดเยอะ คุณต้องการความสนุกสนาน คุณต้องการเส้นทางใหม่ในชีวิต คุณต้องการแนวทางใหม่ คุณต้องการวิถีใหม่ในชีวิตแน่นอน Ten of Air ครับ The end of difficult situation, embrace the change and expecting to get better now, recovering from an addiction ครับ recovering กับ purification มาคือการฟื้นฟูกำลังใจ คือการฟื้นฟูพลังงาน การฟื้นฟูชีวิตของคุณขึ้นมาใหม่ The end of difficult situation การจบของสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณแค่ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะ คืออ่าผมยกตัวอย่าง คุณอยากมีดวงที่ดี คุณอยากมีชีวิตที่ดี แต่คุณยังใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆ อย่างเช่น ให้เห็นภาพ อ่าสมมติคุณอยากมีสุขภาพที่ดี คุณรู้แหละว่าคุณต้องไปออกกำลังกาย คุณรู้แหละว่าคุณต้องลดน้ำตาล คุณต้องลดเค็ม คุณต้องลดอของที่มันไม่มีประโยชน์ คุณรู้ แต่คุณไม่ได้ตื่นรู้ คุณไม่ได้ตระหนักรู้ คุณแค่รับรู้เฉยๆ แต่คุณก็ไม่ได้ทำ จนวันหนึ่งร่างกายของคุณมันฟ้องสุขภาพไม่ดีละ คุณเพิ่งตื่นรู้ตอนนั้นว่า เฮ้ย ก่อนหน้านี้ทำไมฉันไม่ดูแลสุขภาพ ทำไมฉันกินอาหารขยะ ทำไมฉันไม่ไปออกกำลังกาย จนมันถึงเวลาที่เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆ หรือสถานการณ์ที่ร่างกายเตือนคุณแบบหนักจริงๆ เหมือนการสูบบุหรี่เหมือนกัน ทุกคนรู้ครับว่าสูบบุหรี่ไม่ดี แต่คุณไม่ตระหนักรู้ว่ามันทำอะไรต่อสุขภาพของคุณได้จนกว่าคุณจะไปตรวจว่าแล้วหมอบอกว่าปอดคุณหายไปแล้วนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับทำไมเราต้องตื่นรู้ในทุกๆสถานการณ์เพื่อ เพื่อสิ่งนี้นะครับ เพื่อให้เราเห็นคุณค่าหรือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่างแจ้งชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูการสัญญาณสิ่งดีๆ สัญญาณของข่าวดีที่กำลังเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ การจบบางสิ่งบางอย่างกำลังเปิดออก เส้นทางที่มันยากๆนะครับ หรือชีวิตที่คุณใช้ที่มันดูยากๆเนี่ย มันกำลังจะจบลงหรือสถานการณ์ผู้คนที่มันไม่ดีกำลังจะออกไปนะครับ คุณกำลังเหมือน transform ตัวเองแหละ เหมือนคุณกำลังแบบหาวิธีหากระบวนการอยู่สักครู่นะครับ โทรศัพท์ <laughs> King of Swords ขึ้นมานะครับ สัญญาณข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆครับ อยากจะเข้ามา Queen of Cups ครับ อันนี้ละกันจะออกมา Ace of Wands ครับ มี The Empress ครับ สัญญาณข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆที่จะเข้ามานะครับ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความสำเร็จ แน่นอนว่าคุณตั้งเป้าอะไรไว้ แล้วคุณ action คุณกระทำ คุณสำเร็จ เพราะว่า King of Swords คือคนที่ชัดเจนในเส้นทาง ชัดเจนในเป้าหมายนะครับ หรือการเติบโตของคุณในเวอร์ชั่นต่างๆ การเติบโตในงานได้ไหม ได้ การเติบโตในการพัฒนาจิตวิญญาณได้ไหม ได้ การเติบโตในความสำเร็จของตัวคุณได้ไหม ได้ มันมีโอกาสหยิบยื่นเข้ามา มันมีสัญญาณของโอกาส มันมีสัญญาณของการเริ่มต้นทำเปลี่ยนแปลง บางสิ่งบางอย่างใหม่อะครับ เพื่อให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควรในเวอร์ชั่นของตัวคุณ ดังนั้นเนี่ย สัญญาณข่าวดีที่กำลังเดินทางเข้ามา ผมรู้สึกว่า ไพ่บุคคลขึ้นมา คือตัวคุณแต่ละคนอะจะได้เติบโตในเส้นทางในวิถีของแต่ละคน ดังนั้นไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่อะครับ ขอให้คุณ เชื่อมั่นว่ามันจะดีว่ามันจะ work ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังฝึกจิตวิญญาณพัฒนาตัวเองอยู่ ไม่ว่าตอนนี้ สักครู่นะครับ ครับ โทษทีครับ พัสดุมาส่ง โอเคนะครับ ลองมาต่อกันเนาะ ผมรู้สึกว่ามันมีโอกาสสัญญาณของโอกาสสิ่งดีๆ การปรับเปลี่ยน บางอย่างใหม่ การเข้าใจตัวเองมากขึ้น นั่นคือสัญญาณของการเติบโตในชีวิตของคุณ การเติบโตในหน้าที่การงานหรือในธุรกิจ business ของคุณก็ได้ The Empress เนี่ยมันเป็นคล้ายๆลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ หรือคนที่ เติมเต็มตัวเอง คือคนที่รับรู้ถึงพลังงานหรือคลื่นความถี่ในตัวเองและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีสัญญาณข่าวดีอะไรที่จะเข้ามาในเส้นทางชีวิตของตัวคุณเดี๋ยวผมใช้ไพ่จิตเดิมแท้มาขยายดู สัญญาณข่าวดีนะครับ สัญญาณสิ่งดีๆ สัญญาณข่าวดี สัญญาณสิ่งดีๆของชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ที่จะเข้ามาข่าวดีเนี่ยครับ ชัดเจนนะครับ ข่าวดีครับ Good news ครับ มันอาจจะเป็นเงิน มันอาจจะเป็นการเติบโต การประสบความสำเร็จในธุรกิจนะครับ หรือ เขาเรียกว่าอาจจะได้รับเงินนะครับ จากงานจากธุรกิจหรือจากสิ่งที่คุณทำหรือข่าวดีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่บางอย่างก็ได้ ต้นไม้มันเหมือนเป็นการเติบโต หรือการช่วยเหลือการ support การสนับสนุน ถ้าถามว่า manifestation ได้ไหม ได้กฎแรงดึงดูดได้ไหม ได้นะครับ มันอาจจะเป็นข่าวดีของการที่ คุณพัฒนาตัวเองแล้วขึ้นความถี่ของคุณเนี่ยไปอยู่ในระนาบเดียวกันกับพลังงานของสิ่งดีๆในจักรวาล มันก็เลยทำให้เหมือนคุณเฉลิมฉลอง อย่างที่ผมบอกว่าเหมือนคุณเฉลิมฉลอง เหมือนคุณจัดงานปาร์ตี้บางสิ่งบางอย่าง แน่นอนมันอาจจะเป็นการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือเอ่อไปอยู่ใน องค์กรที่ต้องการ หรือไปอยู่ในคณะที่ต้องการอะไรต่างๆเหล่านั้นก็ได้นะครับ นี่คือสัญญาณนะครับข่าวดี สัญญาณข่าวดีอะไรที่กำลังเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณครับ ความเมตตา ความเมตตานะครับ kindness เนี่ยคือ น่าจะบอกว่าอาจจะเป็นเสน่ห์ เมตตามหานิยม คนรักคนเอ็นดูคุณ มันอาจจะเป็นคนรักคนเอ็นดู เพราะว่าคุณอาจจะทำเขาเรียกหน้าที่หรือทำงานที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนอื่น หรือคุณอาจจะมีแล้วคุณแบ่งปัน ด้วยความที่พลังงานของคุณเหมือนคุณแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปครับ มันก็เลยทำให้ คือคุณต้องการอะไรอ่ะ คุณส่งพลังงานหรือคุณให้สิ่งนั้นออกไปก่อน คุณก็จะได้รับกลับมา ดังนั้นความเมตตาเนี่ยมันมาจากคุณนั่นแหละครับ เมตตาช่วยเหลือหรือแบ่งปันสิ่งดีๆออกไป มันก็ทำให้คุณได้รับกลับมาเช่นกันนะครับ แล้วก็มีการรอคอย waiting waiting นะครับ การรอคอยเนี่ยเหมือนคุณพร้อมแล้วแหละที่จะรับโอกาสที่จะเข้ามา คุณตั้งหน้าตั้งตารอโอกาสที่จะเข้ามา ในไพ่ใบนี้เนาะเหมือนคุณอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับ แล้วก็รอขบวนรถไฟอยู่ แต่คุณมีกระเป๋าที่เตรียมพร้อมหมดแล้ว ดังนั้นการเดินทางของคุณใน chapter ใหม่มันอาจจะเปิดออกสัญญาณข่าวดีตรงนี้มันอาจจะเป็นคุณ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นกระบวนการใหม่เกี่ยวกับงานก็ได้ แต่หรือการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเส้นทางบางอย่างก็ได้ แต่มันเป็นการตัดสินใจที่คุณคิดวิเคราะห์ทบทวนมาเรียบร้อยครับอืมมันเป็นการตัดสินใจที่คุณเตรียมตัว มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจอยู่ๆแบบ ฉันจะไปแล้วไปเลย แต่มันมันมีการวางแผน มันมีการเตรียมตัวนะครับ มาก่อนอยู่แล้ว นั่นคือสัญญาณ ที่เมื่อคุณเตรียมตัว คุณเตรียมพร้อม คุณรู้ว่าคุณจะไปในเส้นทางไหน เหมือนคุณรู้ว่าคุณจะนั่งรถไฟสายไหนไปที่ไหนอ่ะ มันไม่มีอะไรต้องกลัวนะครับ เพราะว่าคุณรู้แล้วว่าจุดหมายของคุณคืออะไรนะครับ และจุดหมายของคุณคือการเติบโตนะครับ หรือความสำเร็จเด็ก สัญญาณข่าวดีครับ สัญญาณสิ่งดีๆที่อาจจะเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ จุดยืนในตัวเองครับ Own Station ตรงนี้อาจจะเป็นความมุ่งมั่นความตั้งใจ การหนักแน่นก็ได้ หรือความมั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ สัญญาณข่าวดีตรงนี้คืออะไร คือคุณ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณยืนหยัดชัดเจนในในในจุดยืนของตัวเองนะครับ คุณยืนหยัดชัดเจนในความฝันของตัวเองในเป้าหมายของตัวเองก็ได้ สัญญาณตรงนี้เนี่ย เมื่อคุณมีจุดยืนของตัวเอง ผมรู้สึกว่ามันคือสัญญาณของการที่คุณฟังเสียงของตัวเองมากขึ้น คุณได้ยินเสียงของตัวเองชัดเจนมากขึ้น คุณใช้ชีวิตตามความสุขของตัวเองมากขึ้นตามจังหวะ ที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนนะครับ support แน่นอนว่าตรงนี้เนาะเหมือนเป็นไปเที่ยวแล้วไปปีนภูเขาน้ำแข็งกัน มันคือมีคนคอยช่วยเหลือคุณ มีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่ มีคนคอย support คุณอยู่ในเส้นทางของคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นลูกน้องนะครับ อาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง คนรักเมตตาเอ็นดูคุณ นี่คือสัญญาณของการช่วยเหลือสนับสนุนเข้ามานะครับ ผมรู้สึกว่ามีการผลักดันตัวคุณให้เติบโตด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่ามีสัญญาณอะไรนะครับที่จะเข้ามาหาคุณอีก ใช้ไพ่ยูนิคอร์นนะครับ สัญญาณข่าวดีที่กำลังเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณครับ ชาวลัคนาราศีเมษ Patience ครับ สัญญาณของความอดทนครับ Patience คือความอดทน Pause before you take action. Trust the divine timing is at work. Be patient and pay with your ways ครับไพ่ใบนี้คือ ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ การเริ่มต้นอะไรอยู่ เริ่มต้นธุรกิจ เริ่มต้น business เริ่มต้นเป็นเจ้าของกิจการ หรือเริ่มต้นการเรียนรู้ เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างใหม่หมด การเดินทางใหม่หมดเนี่ย สิ่งสำคัญเลยที่คุณต้องการคือผลลัพธ์ที่มันดีต่อชีวิตเนาะ คือเงิน คือความสุข คือ สิ่งดีๆทางวัตถุอ่ะ มันต้องใช้ความอดทน ไพ่ใบนี้คือสัญญาณของความอดทนนะครับ Trust the divine timing it at work เนี่ยมันคือให้เชื่อใน จังหวะเวลา คุณมีจังหวะเวลาของข่าวดี คุณมีจังหวะเวลาของความสำเร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งดีๆมันจะเข้ามาได้ ก็ต่อเมื่อคุณเคลียร์พลังงานลบๆในชีวิตของคุณออกไปให้หมด เคลียร์ความคิดลบๆ เคลียร์ความกังวล หรือมุมมองลบๆที่คุณเคยมีต่อตัวเอง เคยมีต่อชีวิตของคุณ บางครั้งปรับเปลี่ยนที่มุมมองนิดนึงชีวิตของคุณเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นไพ่ใบนี้คือสัญญาณของความอดทน ข่าวดีของคุณเลยคือคุณมีจังหวะเวลาที่จักรวาลจะส่งสิ่งดีๆมาให้นะครับ สัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆใดครับที่จะเข้ามา Imagination ครับ Envision and new reality get yourself permission to dream believe in ultimate possibility ไพ่ใบนี้ imagination คือการจินตนาการคือความฝัน คือคุณ ผมต้องบอกว่าถ้าคุณเข้าถึงจิตวิญญาณศักยภาพของตัวคุณเองได้ คุณจะปลดล็อก intuition ของคุณหรือปลดล็อกเขาเรียกว่า ความไม่จำกัดของชีวิตของคุณ คุณจะเติบโตหรือคุณจะ คุณจะเป็นใครก็ได้ในเวอร์ชันที่คุณอยากจะเป็น imagination มันก็คล้ายๆกับการใช้กฎแรงดึงดูดก็ได้ Envision and new reality คือคุณสร้างความจริงให้มันเกิดขึ้นจากจินตนาการของคุณ ทุกๆความคิดทุกๆจินตนาการที่จิตสำนึกหรือความคิดของคุณเนี่ยไปโฟกัสอยู่ มันจะเกิดเป็นความจริงในชีวิตของคุณ แน่นอนว่าส่วนใหญ่เราเลือกโฟกัสในความกลัวในความกังวลในความขาดแคลนมันคือสิ่งที่เราคิดโฟกัสหรือเชื่อมากที่สุด มันก็เลยทำให้ชีวิตของเราอ่ะเจอแต่ความยุ่งยาก เจอแต่เรื่องราวแย่ๆ แล้วคุณก็ไปมองว่าเป็นในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเป็นไปในเรื่องของกรรมในอดีตชาติที่มันทำให้คุณเจอเรื่องราวแย่ๆ แต่เมื่อคุณลองสังเกตหรือคุณตื่นรู้จริงๆ นั่นคือสิ่งที่เกิดจากตัวคุณล้วนๆ เกิดจากคลื่นความถี่ของคุณล้วนๆเลยนะครับ Get yourself permission to dream เนี่ยคือพาตัวเองไปสู่เส้นทางแห่งความฝัน นั่นแสดงว่าข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่กำลังเดินทางเข้ามาในเส้นทางคุณ ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อมูล มันเป็นสิ่งจำเป็น มันเป็นการช่วยเหลือ ที่จักรวาลส่งเป็นบุคคล เป็นสถานการณ์ หรือเป็นเรื่องราวความบังเอิญต่างๆ ที่คุณต้องการแต่ละช่วงจังหวะ ณตอนนั้นๆเข้ามา ดังนั้นการสังเกตความบังเอิญ สังเกตสิ่งดีๆ คุณจะรับรู้ว่าคุณได้รับการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา Believe in ultimate permission uh, possibility คือให้คุณเชื่อในตัวเองนั่นแหละครับว่าคุณสามารถที่จะมีเงินมั่งคั่งร่ำรวยได้ คุณสามารถที่จะเติบโตหรือประสบความสำเร็จในในงานในธุรกิจที่ตัวเองทำได้ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเรียนได้ คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเลือกใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากจะใช้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อความ message ครับของข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่กำลังเดินทางเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ มาดูกันนะครับว่า Angel นางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลัง จะบอกอะไรคุณบ้างนะครับ ถึงสัญญาณข่าวดีสัญญาณสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในเส้นทางชีวิตของคุณ Knowledge ครับ Angel of Knowledge หมายเลขห้าไพ่ใบนี้เหมือนผู้หญิงกำลังจินตนาการนึกถึงสิ่งที่จะเป็นนึกถึงสิ่งที่อยากได้นะครับ ดังนั้น Knowledge คือ อย่าปิดกั้นความเชื่อของตัวเอง อย่าปิดกั้น องค์ความรู้ใหม่ๆ เพราะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันเป็นเหมือนแบบ การการที่คุณจินตนาการการที่คุณนึกแล้วสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นเป็นความจริงอะครับ ดังนั้น knowledge คือข้อมูลคือองค์ความรู้ที่คุณดาวน์โหลดมาเนาะหรือพลังงานจากจักรวาลก็ได้ครับที่คุณ ดาวน์โหลดเข้ามาหาตัวคุณเอง ดังนั้น องค์ความรู้หรือการศึกษาหาหาหาความรู้ให้มากขึ้นนะครับในศาสตร์ของกฎแรงดึงดูดหรือหรือการศึกษาในในศาสตร์ที่คุณสนใจในแขนงที่คุณสนใจเนี่ยมันอาจจะจำเป็นต่อตัวคุณก็ได้ นี่คือสัญญาณของคุณจะได้รับข้อมูลครับ คุณจะได้รับสายสัญญาณที่ Angel สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลส่งมาให้คุณดังนั้น มีสติและรับรู้ครับว่านั่นคือคำใบ้บางอย่างสำหรับ เส้นทางข่าวดีหรือชีวิตของคุณก็ได้ครับ ก็น่าจะครบถ้วนประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษครับ ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนทุกการติดตามครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีสิ่งดีๆเข้ามา ขอบคุณครับ